สวัสดีเด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะ วันนี้อยากชวนคุณพ่อคุณแม่มาคุยเรื่องง่ายๆ ที่ให้ผลยิ่งใหญ่มากกับหัวใจของลูกๆของเราค่ะ รู้ไหมคะ แค่คุณพ่อคุณแม่อ่านหนังสือออกเสียงให้ลูกฟัง ก็เหมือนเปิดประตูโลกทั้งใบให้ลูกแล้วค่ะ เสียงอ่านชัดๆ อบอุ่น ช่วยให้เด็กเรียนรู้ภาษาได้ดีขึ้น ทั้งการฟัง การพูด และค่อยๆ ต่อยอดไปสู่การอ่านเขียนในอนาคต ระหว่างฟังนิทาน เด็กจะได้ฝึกจินตนาการ เข้าใจความรู้สึกของตัวละคร เรียนรู้ว่าเวลาใครดีใจ เสียใจ หรือโกรธ เราควรรู้สึกและดูแลกันอย่างไร นั่นคือการฝึกทักษะทางอารมณ์และสังคม โดยไม่ต้องสอนตรงๆเลยตะค่ะ และที่สำคัญที่สุด เสียงอ่านของคุณพ่อคุณแม่ คือเสียงที่ลูกจดจำได้ดีที่สุดในชีวิต ไม่จำเป็นต้องอ่านเก่ง ไม่ต้องมีน้ำเสียงเหมือนนักพากย์แค่มีเวลาและหัวใจให้กัน เพราะทุกคำที่อ่านไม่ได้สร้างแค่คำศัพท์ แต่กำลังสร้างความผูกพันที่จะอยู่ในใจลูกไปตลอดเลยค่ะ